Value Game Exchange จ่ายค่าแผ่นเกมใหม่ด้วยเกมเก่า หมดปัญหาเกมราคาแพงที่ value.com อยู่ว่า Gamer กันดีว่าเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Legacy of Discod แล้วนะครับผมนะ ว้าวนะอุ้ยมาเก็บของกันไว้ของเยอะนะโอ้ไม่ได้มาหลายวัน นะฮะเก็บของก่อนเยอะแยะเลยนะครับ คือจะบอกวันนี้ผมไม่ได้มาธรรมดาทั่วไปเฮ้ยอัปเกรดครับนะผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินแบบไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะหลายคนบอกอุ้ยพี่ผมจะเติมเงินผมไม่มีบัตรเครดิตผมต้องทำยังไงอ่ะโอ้โหเกมนี้นะผมอยากจะเติมมากเลยผมอยากจะเปย์นะผมอยากจะเปย์มากเลยนะผมชุดไม่สวยชุดไม่เท่ต้องเปย์อย่างเดียวนะฮะโอเคฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปย์แบบไม่มีบัตรเครดิตนะครับผม มาก่อนอื่นเลยครับคุณต้องมีแอปนี้ครับผม TrueMoneyWallet ครับผมง่ายๆยังไงครับผมโอเคครับเมื่อเราเข้ามาอยู่ในแอป TrueMoneyWallet แล้วเนี่ยนะฮะวิธีการง่ายๆนะสำหรับคนที่ไม่มีบัตร เครดิตบัตรเดบิตนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะเราต้องมีเงินในแอป TrueMoneyWallet นะครับผมถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเติมเงินในเกมได้นะฮะหรือว่าซื้อของในเกมได้ฮะแล้วก็วิธีการซื้อยังไงฮะนี่ครับมาที่บัตร WeCard ครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่เคยสมัครนะให้กดเปิดนะกดเปิดการ์ดหรือว่ากดสมัครvirtual card นะครับ นะ virtual card เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เรากรอกนะฮะกรอกชื่อนะฮะกรอกชื่อนามสกุลของเรานะเมื่อกด next ปุ๊บเราก็จะสามารถสร้างการ์ดได้ทันทีนะเห็นไหมง่ายๆครับมาถึงขั้นตอนต่อไปสำหรับใครที่อยากจะเอาไปซื้อเกมซื้อเพชรซื้อแอปต่างๆนะฮะของเกมนะฮะนี่เลย ให้เราทำการกดดูหมายเลขบัตรครับ มับ นะเสร็จแล้วทำการกรอกรหัสต่างๆที่เขาจะส่งมาให้ทางมือถือของเรานะฮะ เมื่อมาถึงหน้านี้ฮะมันจะโชว์หมายเลขบัตรนะฮะแล้วก็เลขที่ CVC หรือว่าเลขที่เขาเรียกว่าเลขที่ รหัสหลังบัตรนะครับหรือว่าเลขที่ security นั่นเองฮะ ให้เราจำไว้ด้วยนะฮะวันหมดอายุวันที่เท่าไหร่นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่วันที่นะเป็นเดือนนะเดือนกับปีนะครับนะแล้วเราเอาไปกรอกที่นี่ครับผมตาม มาที่หน้า Appstore ครับผมนะสำหรับใครที่ใช้ iOS นะฮะมาที่ Appstore ครับเลื่อนลงมาล่างสุดครับนะเสร็จแล้วให้เรามาที่ ID ของเราครับ ID Apple นะครับเสร็จแล้วก็ไปเลือกที่ ดู ID การใส่รหัสของเราเข้าไปครับมาดูข้อมูลการชำระเงินครับเสร็จแล้วให้เราเลือก Mastercard ครับแล้วก็ป้อนรหัสหมายเลขบัตรของเราลงไปนะฮะและรหัสความปลอดภัยของเรานะฮะนี่ครับเมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรรหัสรักษาความปลอดภัยนะครับแล้วก็เดือนแล้วก็ปีนะฮะที่เราจำมาฮะแล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรต่างๆฮะนะโอเคกดเสร็จสิ้นครับนะทาง Appstore ทำการหัก18 บาทนะเพื่อเป็นการทดสอบดูเพื่อว่าเฮ้ยใช่บัตรจริงหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดใช้บัตรจริงเขาจะสามารถหักได้แล้วเงินนี้จะคืนมาประมาณ อีก4วันนะฮะอีก4วันถึงจะคืนตังค์ให้เรานะฮะโอเคเราลองไปซื้อของในเกมกันดีกว่าฮะ มาซื้อของในเกมกันดีกว่าฮะนี่เติมครั้งแรกครับ ได้100 diamond นะเมื่อกี้ผมมีอยู่38บาทใช่ไหมมีอันนี้100 diamond 35บาทกดซื้อครับเรียบร้อยฮะเห็นไหมง่ายๆครับผมเราแค่มีแอป TrueMoney Wallet ในมือถือของเรานะฮะนะแค่นี้ก็สามารถเติมเงินได้แล้วนะโอ้โหสบายง่ายๆเลยฮะแล้วจะบอกว่าสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ฮะเขาจะมีลุ้นแจกนะฮะ Nintendo Switch 20 เครื่องนะฮะตอนนี้ผมจะทำการแจกโค้ดนะฮะจะมีโค้ดมาแจกด้วยสำหรับ TrueMoneyWallet นะฮะเราสามารถนำไปกรอกได้นะฮะตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภานะฮะนอกจากแจก Nintendo Switch แล้วนะฮะแอป TrueMoneyWallet ก็ยังมีเตรียมแจกไอเทมเสริมความเทพสำหรับ 100 คนแรกนะฮะในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะฮะใครอยากเพิ่มความเทพรอรับไอเทมเด็ดๆได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description นะฮะก็ใครที่สนใจนะฮะใครที่อยากจะเติมเกมนี้นะฮะโดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตตามธนาคารต่างๆเลยนะฮะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว ซื้อได้นะแต่อย่าลืมเติมเงินลงในแอปด้วยล่ะ TrueMoneyWallet นะอย่าลืมเติมด้วยนะไม่เติมก็ซื้อไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะมีปัญหาอะไรสอบถามไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะทำการตอบไว้ใต้คลิปนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับนะบ๊ายบายยูฮู เล่นเกมต่อแล้วเติมเงินได้แล้ว บาน